วันนี้มารับรางวัลด้วยพูดถึงรางวัลก่อน
ครับ ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มีโอกาส
ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับและ
มารับรางวัล
ใช่ครับรางวัล
อย่าลืมติดตามงานนี้
Fever Award ถือว่า เป็น
Fever Award
และงานต่อๆไปสำหรับ
รางวัลชิ้นแรกของพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ พี่ๆทุกคนด้วยครับ
พี่พี่ FC ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งแบรนด์ของเรา
ถ้าไม่มีพี่ FC พวกเราก็คงไม่ได้มีวันนี้แล้วก็ไม่ได้มายืนอยู่ณเวทีตรงนี้เลย
เราจะ มีจากเสียงไทยกระซิบจากเมืองทิพย์นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ขอบคุณพลังแห่งรัก
King Member
ใช่
ทั้งจากค่ายแล้วก็จาก
ครับมาเลยครับ
ครับ
พี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
CEO ทั้งสองท่านเลยทั้งสวยทั้งหล่อเลย
สองรางวัลเลยวันนี้
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำชื่อนามสกุลแนะนำตัวกันก่อนแล้วก็แนะนำแบรนด์กัน
เรียกว่าประสบความสำเร็จอะไรยังไงขนาดไหน
ก็
ต่อเลยครับสวัสดีครับ
นุกว่าประสบ ความสำเร็จเกินคาดของนุกนะ ที่นุกตั้งไว้มัน
ใช่
ไม่ได้ถึงขนาดนี้ไม่ได้มาขนาดนี้แต่ตอนนี้คือเกินคาดในชีวิตนุกจริงๆเลย ขอบคุณมากๆน้องปายล่ะ
ของปายก็เกินคาดของชีวิตมากครับจากพนักงานหน้าคอมอยู่ตอนนี้ก็เปลี่ย
ดูคุณตื่นในเล็กน้อยนะฮะ
นมาอยู่มีไฟสองหน้ามีพี่ๆทุกคน
ปกติแล้วเคยได้รับรางวัลอะไรมาก่อนหน้านี้นะฮะก่อนงาน Silver Award
ใช่
มีทุกคนให้กำลังใจกันครับผมครับ
หลังจากนี้มีผลงานด้วยกันอะไรอีกบ้างไหม
มีผลงานเพลงคู่อีกครับ
เพลงคู่ครับ
ใช่ครับเป็นผลงานเพลงที่ตอบแทนพี่ๆ FC ครับตอบแทนความรัก
ใช่
มันมีงานทั่วไปแบบ
จากทุกคนครับ
อันนี้คือตั้งใจจะมอบให้กับพี่ๆ
แถวบ้านตามบ้านเลยนะ จังหวัดนะเอาจริงเหรอ
FC เลยผลงานเพลงนี้แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
อ่ะมาเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์ King
หนังเนาะ
Coffee
ใช่ครับ
เป็นหนังเล่นได้เล่นคู่กันด้วย
ใช่ไหมฮะผมพูดถูกนะ
ครับผม
แต่ทีนี้พอมันดังมากกระแสดราม่ามันก็มาเยอะ
อะไรเป็นจุดเด่น ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้าง
ครับ
เจออะไรขนาดไหนสำหรับเรา
ก็
กระทบยังไงบ้าง
กระทบอยู่ครับ
ก็
ยังไงครับความรู้สึกเราเจอกระแสดราม่าหนักๆขนาดนี้
ก็
ส่วนมากเรื่องที่กระทบก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องที่มันจบไปแล้วครับพี่
ใช่
ก็มันถือว่าเป็นเรื่องอดีตที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ครับครับ
ก็เอาไว้เป็นเรื่องอดีตดีกว่าเนาะ
ครับ
ตัวนุกเองค่อนข้างที่จะโดนหนักพอสมควรใช่ไหมครับที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับ ก็เหมือนกับที่ปายพูดครับตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วแล้วก็อยากจะ เอาง่ายเอาให้มันเป็นเรื่องของอดีตดีกว่าเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้นุกก็มีความสุขกับการทำงานแล้วก็มีความสุขกับ ป๊ายปายโอริโอที่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ตอนนี้นุกก็ fix เรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องการทำงานมากกว่า
อย่างที่มันแฉกันไปแฉกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฮะ
<laughs> ก็ มีความคิดยังไง
ยังไง
ก็มันเป็นในส่วนของ
มันเป็นในส่วนของอดีตนั่นแหละ
ใช่ครับเป็นเรื่องเก่า
ใช่
อย่างตัวนุกเองก้าวผ่านกับดราม่าต่างๆมาได้ยังไงครับ
ก็พี่ๆล้วนๆเลยครับพี่ๆ FC ล้วนๆเลยคือกำลังใจจากพี่ๆ FC ดีมาก
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดประมาณ11 รายการเลย
แล้วก็กำลังใจจากพี่สิงห์ด้วยพี่ออนด้วยค่ายซีมิวสิกทุกๆคนเลย
จำหน่ายตรงจากบริษัทเลยไปถึงผู้บริโภคหรือว่าผ่านตัวแทน
แล้วก็รวมถึงพ่อกับแม่นุกด้วยแล้วก็ในตัวปายด้วย
ครับ
โทษนะพอดีว่ามันมีแบบแฟนคลับบางกลุ่มที่เขามองว่าเราไม่ได้เป็นคู่จริงจริงๆเป็นลวงโลกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับคำนี้บ้าง
เออ
ก็ พี่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นคู่จิ้นจริงๆเป็นคู่จิ้นลวงโลกแต่จริงๆแล้วนุกกับปายอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูนะนุกกับปายก็จะเล่นด้วยกันแบบนี้ตลอด ครับผมแล้วก็ปายก็ไม่เคยไปประกาศว่าเป็นแฟนนุกเลยนะครับผมเราก็เป็น เอาตรงอ่ะเราเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าแฟนเป็นมากกว่าทุกอย่างเลยคือใช้คำว่าเพื่อนดีกว่า
สถานะไหนกันแน่จะบินมากกว่าแฟนมากกว่าเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนนะครับ
เป็นศัพท์ใหม่
แฟนแฟนแล้วก็เพื่อนแล้วก็ตรงกลางคือเพื่อน
อ่า
เราเป็นทุกอย่างให้กันแล้วกันแล้วก็พวกเราก็มีความสุขส่วน บางคนเขาถามว่าในอนาคตจะ เรามีโอกาสจะเป็นแฟนกันไหมมีโอกาสจะได้รักกันไหมก็
ก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคต
นุก เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านุกขอตอบว่าเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเรา
เพราะว่าเราเริ่มต้นมาด้วยกันเป็นเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนที่แสนดีผ่านทุกช่วงเวลามาด้วยกันครับมันก็เลยทำให้เรารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักความสุขด้วยกัน
ใช่ ใช่ ใช่
แต่อย่างล่าสุดเหมือนแอนนาเขาก็ท้าให้เราไปออกรายการโหนกระแสแบบไปซัดกันคำต่อคำอะไรอย่างเงี้ยเราว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วนุกก็ขอโทษไปแล้ว นุกก็โพสต์ขอโทษทางนั้นไปแล้วนะครับผมแล้วก็นุกก็คิดว่ามันก็คงจะจบแล้วแหละ นุกก็เลยเอาเป็นเรื่องของอดีตดีกว่าครับ
แต่อย่างล่าสุดเหมือนมีการจะปล่อยคลิปว่าจะสาดน้ำกรดทางแอนนาเหมือนทางแฟนคลับเราอะไรประมาณเนี้ยออกมาอีก
จบแล้ว อันนี้คือใครครับเนี่ย
เหมือนมาว่าเหมือนแฟนคลับขู่ทางแอนนาว่าถ้าไม่
อ๋อ
ว่าจะ
หยุดจะสาดน้ำกรดนะแล้วทางแอนนาก็บอกว่าถ้าไม่งั้นเขาจะมีเหมือนโดนปล่อยคลิปที่แบบไปปลดไปปรับทุกข์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยออกมาอีก
ถ้าไม่หยุดจะสั่น เราทราบเป็นยังไง
เฮ้ย
เออ
อันนี้นุกไม่ทราบครับ อันนี้นุกไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่
จริงๆเราได้บอกแฟนคลับอะไรยังไงของเราบ้างว่าอย่าไปยุ่งกับเขาหรือไม่ให้เขามายุ่งกับทางของเราหรืออะไร
ได้สิ่ง เออ
ก็มีทางต้นสังกัดครับมีทางพี่สิงห์แล้วก็พี่ออนก็บอกทางแฟนคลับอยู่ว่า ก็มันเรื่องมันจบไปแล้ว เรื่องมันจบไปแล้วก็ขอให้ ทางทั้งสองคนน่ะได้ทำงานที่เรารักดีกว่าก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งสองคนดีกว่า
อย่างตัวเราเองมีการจัดการกับแฟนคลับยังไงบ้างครับนุ๊กปายใน
ได้บอกได้เตือนหรือได้ขอความร่วมมือยังไง
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเปรียบเหมือนพี่ๆแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวของพวกเราครับเราอยู่กันด้วยความรัก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เรา ถ้าอะไรที่มันเกิดผลเสียกับตัวศิลปินหรือว่าพี่ๆแฟนคลับเองเขาก็จะเลือกที่จะไม่ทำมากกว่าครับใช่ครับ
ใช่
แต่อย่างก่อนหน้านี้เขามีแฉเหมือนกันว่าจริงๆปายก็มีแฟนอยู่แล้วเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในธรรมดาที่ไปเป็นทอมมามันก็ต้องมีผ่านเป็นแฟนผู้หญิงมาด้วยครับ
เออ
แต่ก็คือเลิกกันไปก่อนที่จะมาทำเพลง
ใช่ครับก็อยู่เป็นโสดๆมาด้วยกันก็ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
อืม เรากลัวไหมครับหลังจากนี้แบบว่าเผื่อแบบยังจะมีการแฉอะไรเกิดขึ้นอีกเงี้ย
มีอะไร อะไรกัน
ก็ของในตัวนุกก็คงจะไม่แล้วล่ะครับ <laughs> คงจะไม่แล้วแหละก็
<laughs>
ของนุกมันก็ผ่านมาแล้วแหละครับผม
อย่างตัวปายแล้วครับผมยังกลัวอยู่ไหม
ก็ไม่ครับก็มันเป็นเรื่องของอดีตที่มันผ่านไปแล้วครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าในเรื่องของอนาคตเราก็ยังไม่มีอะไรครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นมิตรภาพเพื่อนที่ดีของเรา
เรื่องของอดีตที่เราเคยทำมามันก็คงจะกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะทำวันข้างหน้าให้ดีแล้วก็ เอาในส่วนที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วก็เอามาเป็น เตือนใจเราดีกว่า
กลัวไหมว่าหลังจากนี้ถ้าทำเพลงหรือจิ้นอะไรออกมาแฟนคลับมันจะแบบความจิ้นมันอาจจะความอินอาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่กลัวครับเพราะว่านุกว่าปัจจุบันเนี้ยนุกกับปายไม่ใช่แค่ปัจจุบันนี้หรอกตั้งแต่ก่อน หน้านี้หรือว่าตั้งแต่เริ่มเลยคือนุกกับปายไม่ได้เฟกเวลาขึ้นเวทีนุกกับปายก็ เป็นธรรมชาติตลอด
นั่นคือยืนยัน
ใช่ครับใช่นุกกับปายเป็นธรรมชาตินะเวลาเล่นอะไรบนเวทีก็จะพูดไม่มีสคริปต์พูดออกจากใจตลอด
ก็
กลัวไหมว่าสถานะแบบนี้มันจะทำให้ในอนาคตคือเราไม่สามารถมีใครได้แล้ว
ก็มันต้องขึ้นอยู่กับอนาคตเนาะ
ใช่ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงอนาคตนุกอาจจะเป็นนุกกับปายอาจจะเป็นแฟนกันอนาคตนุกกับปายอาจจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหรือไม่ก็ต่างคนต่างแยกไปมีครอบครัวอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
อ่า แต่ตอนนี้สถานะตอนนี้คือเพื่อน
เพื่อน
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับใช่เอาเป็น
เพื่อน ก็
เป็นสถานะใหม่ของนุ๊กปายเลย
เพื่อนดีกว่า
เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่บุญกันดีกว่าครับ
เป็นคู่บุญคู่บุญครับตอนนี้
จริงๆทุกวันนี้แฟนคลับกลัวว่าเป็นกระแสดราม่าขึ้นมามันลดน้อยลงเลยไหมคะ
ก็
เลยนะ
อะไรนะครับพี่
แฟนคลับมันลดน้อยลงไหมจากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กระแส ทำให้จำนวนแฟนคลับลดน้อยลงไหม
ก็ในมุมความคิดของนุกเนาะ ก็มีลดครับเพราะว่าแต่ว่านุกก็เข้าใจ ในความคิดของพี่ๆในความรู้สึกของพี่แต่ละคนนะครับเพราะว่าก็เราคิดไม่เหมือนกันเนาะก็แต่นุกก็
เข้าอีกเรื่อง งานเรื่องผลงาน
ยอมรับและก็ยินดีกับความคิดของพี่ๆแต่ละคน
เขาถามมาเรื่องผลงาน
ครับ
ครับ
เรื่องงานเพลงยังมั่นใจในการร้องเพลงอยู่ไหมฮะ
เออ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ได้
ตอนนี้ก็กำลังฝึกฝนเรียนรู้ไปครับ
ตอนนี้เขาเรียนครับเขาเรียนร้องเพลง
ก็เรียนร้องเพลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าต้องพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราได้ก้าวเข้ามาในจุดนี้แล้วก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
ใช่ ใช่ครับคือ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงตอนนั้นที่ขึ้นเวทีแล้วก็คนมองว่าเอ้านี่คือการร้องเพลงเหรอ
หน่อยบ้างไหม เออ
ใช่
คือต้องบอกก่อนว่าป๊ายปายโอริโอเขาก้าวมาจากการเป็นพนักงาน
อ่า
ซึ่งเขาไม่เคยร้องเพลงเขาใช่ครับเขาไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนเขาเลือกที่จะฟังอย่างเดียวแต่ก่อนนะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วปัจจุบันนี้คือ ในมุมมองนุกในสายตานุกว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากและปัจจุบันนี้เขาก็มุ่งมั่นในการซ้อมร้องเพลงในการมีครูด้วยคือก็นุกว่าในอนาคตปายก็น่าจะเก่งขึ้นนะ
อ่า อ่า
อย่างคอมเมนต์และคำวิจารณ์ต่างๆตัวปายเองมีนอยแล้วก็มีน้อยใจไหมฮะ
ก็บางทีเราก็อาจจะมีน้อยใจบ้างแต่ก็ เราก็ต้องพัฒนาของเราไปเรื่อยๆครับพี่เพราะว่าเก็บทุกคำติชมมาพัฒนาตัวเราเองดีกว่าครับ
ตอนนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพัฒนาตัวเอง
ตอนนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ๆโอเคครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ